สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขนมื้อนี้กลับมาพ้อบ่าวน้อย Channel พี่น้อง มื้อนี้ก็เอาเครื่องในไก่เด้อพี่น้องเด้อมาฝากพี่น้อง แล้วก็มี ผักลวกพี่น้องมาฝากเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ นี่ผักสลัดพี่น้องเด้อ แล้วก็มักเล่นเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็แจ่วเด้อพี่น้องเด้อตามที่เห็นนี่เลยพี่น้องมากินนำกันพี่น้องแล้วก็ข้าวเด้อข้าวเจ้าเด้อพี่น้องมากินนำกันพี่น้องแซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้พี่น้องมาพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศแรงเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง อืมข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆพี่น้อง อืมพี่น้อง ลืมพี่น้อง หมูเด้อหมูหมูกรอบๆเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีลูกชิ้นเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง มีเต็มไปหมดเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง อืม ผักลวกพี่น้อง มักมักพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ข้าวเจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้องเด้อ อืม อืมพี่น้อง ไข่เด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม โอ้ ผักนี่ก็อ่อนๆพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องน้ำแจ่วพี่น้อง อืม อืม หมูเด้อพี่น้องเด้อ หมูลวก อืม ครับข้าวพี่น้อง อืม ก็มีผักเด้อพี่น้องเด้อผักสลัดพี่น้องเด้อ ปะไว้ตู้เย็นคืนนึงพี่น้อง <laughs> อยากแห้งพี่น้อง อืม แมงวันพี่น้อง อืม อยากมีเสียงนิดนึงครับพี่น้องเด้ออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเนาะ ผักนี่ก็อ่อนดีพี่น้อง เด็ดอยู่สวนนะพี่น้องเลยปลูกเองพี่น้องเลย ครับพี่น้อง อืม หมูพี่น้องนี่ ครับครับพี่น้องแซ่บพี่น้อง อืม อืม ส้มบ่พอพี่น้องน้ำแจ่วพี่น้อง มักส้มพี่น้อง มาใส่มะนาวอีกพี่น้อง ว้าว <coughs> ส้มพี่น้อง คัก คักอีหลีพี่น้อง อืม อืม เอา มาพี่น้อง จวดพี่น้อง อืม อืม ครับ อืม อืม ประกาศพี่น้อง อ่อนๆพี่น้อง ใส่น้ำจิ้มพี่น้อง เผ็ดๆพี่น้อง อืม อืม แซ่บพี่น้อง คำใหญ่พี่น้อง อืม คัก คักพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง เครื่องในไก่พี่น้องโอ้ อืม อืม พี่น้อง น้ำปลาร้าไหลพี่น้อง อืม อ่า อืม อืมสุดยอด อืม หมูกรอบพี่น้อง อืมลืมน้ำพี่น้อง ลืมน้ำพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง ข้าวนี่ก็ โอ้ย มีอย่างน้อพี่น้องเนาะ คำใหญ่พี่น้อง นะพี่น้องคักๆพี่น้อง อืม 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 โอ้โอ้ย อืม ข้าวนี่เนาะ อืม มาพี่น้อง ตอนนี้ใหญ่พี่น้องโอ้ใหญ่โพดพี่น้อง จิกขึ้นพี่น้อง ไข่ อืม อืมมา คักอีหลีพี่น้อง หมูกรอบพี่น้องมา โอ้ ผักนี่นะพี่น้องเอ้ยอ่อนๆพี่น้องเอ้ย จำเจียวนี่สุดยอดพี่น้อง นะ น้ำเจียวปลาร้าพี่น้อง อืม อืม ไข่พี่น้อง อืม มาพี่น้อง เอามือเอาพี่น้อง คำใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ นะน้ำจิ้มพี่น้อง อืม อืม สุดๆเลย อ่า เผ็ดหลายพี่น้อง อืม หวานนี่ก็ได้เนาะ หอมปลาร้าพี่น้อง <laughs> มันมาพี่น้อง อ่า เผ็ดพี่น้อง คักๆพี่น้อง ใส่น้ำจิ้มพี่น้องโอ้ อืม โอ้ อืม พักก่อน ผักลวกพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม โอ้ย คัก อืม ข้าวเนี่ยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ตักบ่ได้เลยพี่น้อง อืม นะคำใหญ่พี่น้อง เครื่องในไก่พี่น้องเอ้ย คักๆสดๆพี่น้องใหญ่ๆพี่น้อง นะ โอ้ อืมพี่น้อง นะพี่น้อง ขาวที่จวดเนาะนะ ใส่ อืม ใส่ไข่พี่น้อง โอ้ย อืม คักๆพี่น้อง อืม อืม หน่อย แซ่บอย่างเนาะ อ่อน คักพี่น้อง อืม อืม แซ่บเนาะ เบิดเลยพี่น้อง อืม ผัก คักพี่น้องผักผัก คำใหญ่ๆพี่น้อง อ่อนๆดีครับคักดีขนาดพี่น้องผัก โอ้ เขาก็ยากพี่น้อง อืม อ่ะ อืม อ่า อืม ข้าวนี่ก็เริ่มเอายากพี่น้อง หมูกรอบ อืม อภัยด้วยพี่น้องนะ ข้าวนี่เวลาจะหมดแล้วก็ ข้าวนี่เวลาหมดก็ อภัยด้วยพี่น้องนะ อืม นี่พี่น้อง โอ้ใหญ่ปวดพี่น้อง อุ้ย จิก อืม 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 อ่า ครับ อืม โอ้คำใหญ่ด้วย อืม โอ้ย คักหลายพี่น้อง อืม อืม น้ำจิ้มปลาร้าพี่น้องโอ้ย แซ่บหอม มาพี่น้อง เบิดเลยพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง อืม อ่ะอืม ครับพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้เนาะพี่น้องแล้ว ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ บ่น้อยก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ